คำถามคืออยู่กลางท้องฟ้าประมาณไหน ประมาณแถวๆ อันนี้คือตก อันนี้คือตกเนาะ อันนี้คือขึ้น โอเคปะ ดังนั้นอันเนี้ยคือเหตุการณ์ที่ซิกนัสอยู่ประมาณกลางกลางท้องฟ้ากลางศีรษะตรงเส้น meridian ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเราลองดูกลุ่มดาวที่มันเป็นกลุ่มดาวจักรราศีเนี่ยที่มันอยู่บริเวณ อยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวหงส์เนี่ย เราจะเห็นว่าโอเค เห็นไหมว่า Sagittarius อะมันจะอยู่บริเวณแบบ เส้น meridian พอดีเลย พร้อมๆกับ ซิกนัสเห็นไหมถ้าลองดูภาพภาพใหญ่เนาะ อันนี้คือตอนที่ซิกนัสเนี่ยอยู่บริเวณเส้น meridian เนาะเส้น meridian คือเส้นที่ลากจากเหนือมายังใต้ใช่ปะผ่านผ่านจุด zenith เราจะเห็นกลุ่มดาว กลุ่มดาวเลย Sagittarius เนาะ อ่าแล้วก็ Capricornus เนี่ยอยู่ระหว่าง Sagittarius กับ Capricornus ซึ่ง Sagittarius กับ Capricornus เนี่ยจะอยู่บริเวณ meridian เช่นเดียวกัน นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าช่วง ช่วงกลุ่มดาวจักรราศีที่อยู่เส้น meridian ตอนเที่ยงคืนน่ะ มันคือช่วงประมาณเดือน ธันวามกราเนาะ ธันวามกรา เนี่ยพี่พี่จะยึด ยึดธันวาเลยแล้วกัน เพราะว่ามันมันน่าจะใกล้กว่าเห็นไหม Sagittarius ขึ้นมาตรงกับซิกนัสพอดี โอเคป่ะ โอเคป่ะ เนาะเนี่ยสองกลุ่มดาว เนาะ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า ตอนเนี้ยเส้น meridian ของเราเนี่ย มันมีกลุ่มดาว เอ่อคนยิงธนู ธนูอยู่ ซึ่งมันดืมันคือเดือนธันวาคมเนาะ เดือน สิบสอง ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า ณ ตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์ไปปรากฏอะมันก็ควรจะปรากฏในกลุ่มดาวจักรราศีถัดไป หก เดือนถูกไหม เพราะว่าครบหนึ่งรอบมันจะเป็น สิบสอง เดือนใช่ปะครึ่งหนึ่งก็จะเป็น หก เดือน ซึ่ง สิบสอง บวกไป หก ก็คือ ก็คือเพิ่มไปตั้งแต่เดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน ห้า หก เนาะ นั่นแปลว่า